อ่าสวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นครับผม ยังอยู่กับ ช่อง YouTube เอส เค สรติการเช่นเคยครับผม อยู่กับทีมงานทวีโทรทัศน์ครับผม KOBELO SK สองร้อย Mark ที ขีดสามครับผม พามาชมหกล้อ ดำออกบ่อโหดๆครับผม แหมฝาท้ายไม่ปิดครับผม ทางโหดมากครับ สำหรับทีมงานนี้ครับผม วันนี้เห็นวิ่งกันสี่คันครับผม รถหกล้อมาแล้วครับผม คลิปที่แล้วเราก็ได้รีวิวเจ้า KOBELO SK สองร้อย Mark ที ขีดสามโกยดินแล้วผม พามาชม หกล้อออกบ่อมากครับผม แม่ โหดมากครับ แต่ว่าบืนไม่ไกลครับผม มาชมครับผม ฮีโน่เมการ้อยสี่ห้า ของเสียแดงครับผม ว่าจะออกบ่อสบายหรือเปล่าครับผม ใส่เยอะมากครับทีมงานนี้ งานเยอะมากครับทีมงานทวีโทรทัศน์สีเมืองใหม่ครับ วันนี้เห็นวิ่งกันสี่คันครับผม วิ่ง ไกลนิดหน่อยครับผมวันนี้ อ่าเต็มแล้วผม มาชมพลังร้อยสี่ห้าครับผม แม่เสียตูดครับผม ฟรีครับฟรี รถซื้อสดฟรีได้ไงครับผม แม่ เสียตูดแล้วหนึ่งครับผม แม่หนืดจริงครับ แม่ สุดจัดครับสุดจัด มาชมเจ้า มาร์คทรีครับ รอมาครับผมรอหกล้อดำมาครับผม บอดินติดทางครับผมสบายสบายหน่อยครับผม ไม่ค่อยได้บืนไกลครับผม ไฟฟ้าตัดครับผมคันนี้ จากคลิปที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าก็ ยังทำงานดีครับผม control โดยเสียรถเหมือนเดิมครับผม มีควันนิดหน่อยครับผมคันนี้ การทำงานถือว่าไว้ใช้ได้ครับผมสำหรับเจ้า Mark Three คันนี้ ค่อนข้างจะวิ่งไกลครับผม อ่ะ มาแล้วผมสำหรับเจ้าแคนเตอร์ของเรา มาดูกันครับผมว่าเที่ยวนี้จะรอดหรือเปล่าครับ แคนเตอร์ร้อยสิบห้า แน่ เสียงเครื่องเขานี่ตั้งเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ น่าจะตั้งเป็นครับผมรุ่นนี้เครื่องมิตซู ดังเหมือนกันทุกคันครับผมแคนเตอร์ร้อยสิบห้า วิ่งไกลอยู่เหมือนกันครับผมวันนี้ งานนี้ไม่แรงอยู่ยากครับผม ธรรมดาผมวิ่งงานหน้าฝน จำคันเร่งเป็นธรรมดาครับ รอบเร็วนี่วิ่งกับเพื่อนไม่ได้แน่นอนครับบ่อนี้ แรงสุดๆครับ คันนี้จากคลิปที่แล้วนี่โอ้แรงมากครับคันนี้ เสียงเหมือนใจจะขาดครับผม แต่ว่าไม่หมดครับผม อ่าเต็มแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับผมเสียตูดครับ ฟรีครับฟรี แม่ แม่ไม่หมดเลยครับผม ใจเหมือนจะขาดครับผม แต่ว่าไม่ขาดครับผม แหมควันดำปีเลยคันนี้ หน้าฝนครับผม เป็นเรื่องธรรมดาครับผม ของการติดลมครับ งานเที่ยวครับผม แต่ว่าใส่เยอะมากครับสำหรับทีมงานทวีโทรทัศน์ เห็นคนขับกระซิบมาบอกว่า โอ้ที่เทโหดมากครับผม หนืดไกลครับ ไม่หล่มครับผม แต่ว่าหนืด อ่า เดี๋ยวมารอชมคันต่อไปครับผม แม่มาแล้วครับผม ตัวแรงของเรา จัดมาใหม่ครับสามแสนสามคันนี้ ท่อลั่นครับผม เจ้าฮีโน่ ร้อยสิบเจ็ดครับผม ทีมงานทวีโทรทัศน์ แรงครับคันนี้ ขาแรงครับขาแรง อ่าวนท่อมาด้วยครับผม วนท่อแป๊บครับผม แหมแต่ทำไมใส่ วนท่อเล็กยังครับผม ไม่ถึงสองนิ้วครับผมแป๊บวน สงสัยเน้นแสบดากครับผม วนไม่ถึงสองนิ้วครับผมท่อ บรรยากาศดีครับผม ไม่ค่อยมีใครเปิดแอร์ครับผม คันนี้น่าจะแรงครับผม แหมสงสัยจัดกันชนมาใหม่ครับผม ยังเงาเงาอยู่เลยครับผม กันชนของเจ้า เอฟ ซี คันนี้ครับ ร้อยสิบเจ็ดครับผม มาดูนะครับผม ว่าจะแรงแค่ไหนครับคันนี้ แสบดากแน่นอนครับคันนี้ อ่าลื่นเหมือนกันครับผม แต่ว่าไม่เสียตัวครับผม อ่า อ่า แสบดากดีมากครับผม ดีนะผมที่วิ่งนอกบ้านไม่งั้นโดนด่าได้ครับผม แรงจัดครับแรงจัด แรงจัดประหลัดบอก ชมเจ้ามาร์คทีแต่งทางรอครับผม อ่ามาแล้วผม เสียแบงค์ครับเสียแบงค์ บ้านนนใหญ่ครับผมตัวแรงครับท่อลั่นกันครับคันนี้ ร้อยสิบเจ็ด อ่าดังดีครับดังดี แสบแก้วหูดีมากครับ อ่าแรงครับคันนี้ แกมีหกล้อสองคันครับผม อีกคันหนึ่งน่าจะเป็นเฟืองวิ่งครับผมเกียร์แล้วคันนี้มาครับผม แหม มาดูนะผมว่า จะติดหรือเปล่าครับเที่ยวนี้ ไม่แรงอยู่ยากครับงานนี้ มีสองคันเมื่อกี้ผม แสบดากมากครับผม คันนี้แรงครับผมคันนี้ ใส่สองตักแล้วครับผม ดินเปียกด้วยครับผม ตักที่สามครับ อ่าน่าใส่สีตักครับผม เรียบร้อยครับเต็มแล้ว แหมไม่ได้เสียตัวแล้วคันนี้ แหม ไม่หมดครับผม แรงจัดครับผม แหมแรงมากครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปกับเจ้า KOBELO SK สองร้อย Mark ที ขีดสามครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ